เลยนะครับทุกๆคน โอ้ยเขาบอกว่าขอบคุณ พลูโตมัฟฟินเพจจริงๆแล้วมีคนช่วยผมทำด้วยนะครับนี่ก็คือคนนี้ น้องปลั้น
สวัสดีครับ
เอ้ยคุณโชว์เมนคุณเหรอ
ใช่
คุณไหนขอดูรูปเมนคุณหน่อย
โอเคโอเค
ขอดูรูปเมนคุณหน่อย เขาบอกว่าศุกร์นอนดึกได้ค่ะ ฝนตกไหม อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม
<laughs>
ในนี้มีทีมพลูโตบ้างไหมครับ ไหนขอเสียงแบบใครขอเสียงคนแบบเป็นแฟนคลับพลูโตหน่อยได้ไหมครับ มีทีมพลูโตไหมหรือในนี้มีแต่ทีมขาสั้น
ทำไมคุณลูกเรียกลูกผมแบบนั้นล่ะครับ
จริงๆอะผมรักทั้งสองตัว
เอ้ย
แต่ผมค่อนข้างเอนไปทางพลูโตมากกว่า
ไม่ คำพูดของพี่แบงค์ บอกอะไรหลายอย่างนะครับ
ดูจากการลงรูป ดูจากการลงรูป
คือถ้ามีรูปมัฟฟินเนี่ยจะต้องเป็นผมที่แย่งโทรศัพท์มาลงนะครับ
เอาเฟนีนครับทีมลุงพุงโล โอ้ยแต่ส่วนมากก็มีเอ้ยนี่ก็พอๆกันเลยนะทีมมัฟฟินทีมพลูโตอะไรเงี้ยจริงๆก็บอกว่ามีคนเลือกไม่ถูกสักทีมก็จริงน่ารักคนละแบบ
ครับ น่ารัก
อย่างมัฟฟินก็จะน่ารักแบบ ผู้หญิงเนี่ย
อ่า
แต่พลูโตจะเป็นแนวขายตลกหน่อย
สายหน้าหา
พลูโตจะเป็นสายผมเมนพี่ภูครับผมพูดแบบจริงๆอะผม
จริงแล้วพี่ภูเนี่ย
ถ้าเทียบ100ผมอาจจะเป็นแบบ51 49
จริงๆแล้วพี่ภูเนี่ยมีรูปที่อยากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะแต่ว่า
ผมบอกแล้วผม51 49พลูโต51มัฟฟิน49จริงๆรักทั้งคู่ครับ
ครับผมเยี่ยม
รักทั้งคู่เลยแต่อาจจะเอนไปทางพลูโตนิดนึงเพราะพลูโตมาก่อน ใช่เห็นไหมบางคนเขาบอกเขาเมนพลูโตเหมือนพี่แต่ก็รักมัฟฟินเพราะด้วยความน่ารักของน้อง
ครับ อ่า ครับผม
เอ๊ะหรือความน่ารักของเราเอ๊ะไม่ใช่ ผมมีรูปให้ทุกคนดูนี่จะ
นี่ครั้งแรก
ถือว่าคนที่ดูไลน์นี้นะ
ครั้งแรกครับคนที่เข้ามาดูไลฟ์นี่ถือว่าโชคดี
จะได้ดูรูปนี้เป็นรูป พร้อมนะครับทุกคนนี่คือ5 4 3 2มาแล้ว ET ตัวใหม่ ET ตัวใหม่นะครับ
เพิ่งลงจากยาน
ET นะครับ EP นะครับนี่คือ ET
อีที
ชอบพูโต รักน้องขาสั้น ผมให้ดูอีกรูปหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นรูปที่พี่น้องคู่นี้รักกัน
เป็นพี่น้องที่เจอกันครั้งแรก
เหมือนเป็นพี่น้องที่แบบเขาเรียกว่าไม่เจอกันนาน
ไม่เจอกันนะ
น้องพี่น้องเลยคิดถึงกัน ก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ครับ ครูโตบอกของข้าน้องข้าอย่าแตะ น้องข้าอย่าแตะแต่คืออยากชอบหน้าภูโตนะ
เออ
ทุกคนดูสายตาภูโตเวลามอง อย่ามายุ่งกับเจ้ามนุษย์ จริงๆอะแบงค์ไปเห็นแฟนคลับเขาทำรูปภูโตอะเขาติดสติกเกอร์อะ
<laughs> รูปนี้ไง ใช่ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รูปนั้นน้องมอง
ไม่แน่ใจไม่ใช่แต่ว่ามีรูปที่แบบ
รูปนั้นน้องมอง
พี่ส่งให้ไปปั้นยัง มีปะ
หืม
มันมีรูปหนึ่งที่แฟนคลับเขาทำเป็นรูปภูโตอะแล้วแบบเหมือนภูโตถูปืนอะแล้วหน้าภูโตมันได้มากเลยอะ
ครับ อ่า เมื่อกี้ดูรูปภูโตไปแล้วครับก็
ไหนขอดูรูปมาฟินหน่อยแต่ให้ดูแป๊บเดียวนะครับ
เอ้ยไม่ได้โอ้โหทำไมน้ำเสียงคุณไม่ใช่เลยอ่ะคุณแบงค์น้ำเสียงคุณแบบโอ้โห งอแงได้ไหมอะคุณรักลูกผมจริงไหมเนี่ยโอ้ย
พอแล้วพอแล้วให้ดูแค่นี้
ผมก็อยากให้เห็นความน่ารักน้องบอกว่า
ไอ้ดู ไม่ก็เดี๋ยวให้เขาไปดูในเพจไง
ได้อันนี้เป็นแบบว่าแค่แบบน้ำจิ้มนะครับ
อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแจ่วอันนี้น้ำจิ้มแจ่ว
อืม
น้ำจิ้มแจ่ว
ในเพจมีรูปที่น่าสนใจอย่างนี้ครับ
ใช่ไหมมีคนบอกพี่ภู inner มาเต็ม พี่ภูเขาเป็นนักแสดงครับตอนนี้
ครับ
ผมกำลังปั้นหน้าเขาอยู่
ครับผม
save ไลฟ์ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขามาดู งำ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 ยังไงดีนะอุ๊ยไม่ได้
ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
นี่แสดงว่าเขาว่า โหรูปนี้เท่อะ
ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยเดี๋ยวจะลงรูปน้องมาฟินเยอะๆวันนี้ลงรูปมาภูโตเยอะแล้ว
อ่า
เดี๋ยวน้องมาฟินขาสั้นเราจะน้อยใจ
อุ๊ยผมเจอรูป
เขาบอกว่า
หนึ่งครับ
อย่าดองเยอะ แอดมาฟินแฟนคลับเหงา
ได้ครับได้ครับ
นายเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นคิวของมาฟินครับเดี๋ยวพวกผมจัดการให้นะครับ
เราดูรูปไปแล้วนะครับ
มีคนบอกว่าทำไมมาฟินอยู่กับพี่สิงห์แล้วมันนิ่งมากอ่ะนี้พวกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อันนี้ก็ผมก็ยังงงอยู่ ไม่เข้าใจ
ว่า ทั้งที่เราเป็นคนป้อนน้ำป้อนนมมันป้อนข้าวแต่มันก็ไม่นิ่งกับพวกผมเลย
ใช่ ไม่นิ่งไม่
หรืออาจจะเป็นว่าเพราะพี่สิงห์ไม่ได้มีกลิ่นพูโตป่ะ
เออ
เนาะ
น่าคิด
อืม
แต่ว่าพี่สิงห์ก็เป็นคนแนะนำให้เราอุ้มน้องแบบถูกวิธีนะให้น้องอยู่นิ่งพี่สิงห์เป็นคนแนะนำ
ใช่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  ตอนนั้นแหละพี่สิงห์แนะนำมาแล้วอุ้มน้องก็อยู่กับเราเยอะ
ใช่ใช่ใช่ เละเละ
ใช่ครับมัฟฟินจะอยู่กับพี่สิงห์จะค่อนข้างนิ่งเลย
แต่รูปนี้คนเห็นไปแล้วไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แต่ว่ามัฟฟินตัวมันยาวขึ้นแล้วนะ มาตัวแรกๆแบบตัวประมาณ ฝ่ามือแบงค์อะ แต่ตอนนี้เหมือนตัวมันยาวขึ้นเยอะเลยอะ พี่มิงหวัดดีจ้าไม่เจอกันเลยนะครับ พี่สิงห์เล่นกับพูโตบ้างไหม พี่สิงห์เล่นกับพูโตบ้างไหมเราไม่ค่อยได้เอาพูโตมาเจอเนาะตอนจังหวะนั้น
ไม่ค่อยใช่ ใช่ครับใช่
จังหวะมันช่วงจังหวะพอดีเลยแบบพี่สิงห์มาเจอมัฟฟินบ่อยซะมากกว่า เขาบอกว่าอยากเห็นรูปครอบครัว
<laughs> เรื่องครอบครัวเหรอ
ต้องรอก่อนต้องรอก่อนช่วงนี้น้องถ่ายรูปยาก
น้องกำลังเล่นกำลังซนเลย
เห็นทุกคนชมผิวหนังน้องมากเลยนะทำไมผิวโตเนียนจัง
เนียน เนียนเนียนเนียนจริงเนียนจริง
อย่าว่าแต่ทุกคนอิจฉาเลยครับ <laughs> พวกผมยังอิจฉาเลยครับ มัฟฟินอยู่กับคนอื่นอย่างอยู่กับแบงค์ ก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะแต่ว่าไปอยู่กับปั้นน่ะจะนิ่งมากกว่า เหมือนมัฟฟินอยู่กับปั้นแล้วจะนิ่ง พี่มิงบอกสวัสดีครับสองหนุ่ม
สวัสดีคร
สวัสดีครับสองหนุ่ม
ับ
วันนี้พี่ภูน้องฟินไปไหน วันนี้พี่ภูน้องฟินอยู่บ้านจ้า
ปกครองกันเองแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยตาเลเตเข้ามาว่ะ
อุ้ย
เราเบื่อตาเลเตแล้วนะ ทุกคนอย่าลืมเอ้ย เขาได้เห็นไอ้นี่เราไหม อะไรนะแก้มน้องนั้นดำกว่าใครอ่ะ ได้เห็นไหมมีใครได้เห็นแก้มน้องนั้นแก้มน้องนั้น
แก
ดำกว่าใครของพี่เตบ้างไหมครับ แก้มน้องนางนั้นดำกว่าใครใจพี่จนแทบพาสุธา
อ๋อเดี๋ยวพี่ภูจะเป็นอันนี้ไม่ได้อันนี้เรา แบบว่ากังฟู
คุณเนี่ย spoil รูปผมเยอะนะคุณปั้น <laughs> จริงๆคุณเมนรูปผมมันเนี่ยคุณเอาดีๆ ปกติภูโตทาครีมไหมคะ
ทาครับ
ทาแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทาทุกวันเนาะ
ใช่ไม่ได้ทาทุกวันครับแต่ทา
แต่ก็ทา
ว่าใครแนะนำมาก็ เราก็ลองทำตามดู
เพราะว่าเหมือนกับสฟิงค์อะต้องมันเป็นผิวที่แบบอ่อนโยน
ครับ ใช่ใช่ตอนนั้นจำไม่ได้มีคนแนะนำมานะตอนนั้นที่ลงแรกๆพวกให้ทาครีม
ใช่เขาบอกให้ทาครีม
ขอบคุณนะครับ
เตเตตาเลเตเตอินฟิเตเขาบอกเขาทีมพลูโตอะ เตอินฟินิตี้บอกชัดเจนพูโต
ไม่ได้แล้วพี่รูปนี้ต้องพรุ่งนี้นะ
ได้
ขอเลยรูปนี้
พรุ่งนี้ กี่โมงอะ กี่โมงกี่โมงพด
เฮ้ยอย่าพูดถึงเป็น ว่าช่วงเช้าเรายุ่งนะพรุ่งนี้
ใช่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 ก็ใช่
แน่
ใช่ก็ใช่
โอ้ยพรุ่งนี้6:30นะพี่
พูโตไม่ได้เป็นอะไรนะครับตอนนี้พูโตหายดีครับพูโตไม่ได้เป็นอะไร พูโตเป็นแค่ลูกรักของพ่อแบงค์และพ่อคริสแล้วก็เฮียปั้น
ครับ
เฮียปั้นเขาจะไม่เรียกเด็กๆว่าเขาจะไม่ให้เด็กๆเรียกเขาว่าลูกนะ เขาจะให้เด็กๆเรียกเขาว่าเฮีย
แล้วผมชินนะ
โอ้ย เฮ้ยเขาบอกว่าหน้าพี่แบงค์แบบหน้าพี่แบงค์แบบทำไมเหรอครับ คืออะไรเหรอครับ อ่า คิดเอ้ยไม่ใช่อ่านผิดพลูโตกับมัฟฟินใครอาบน้ำยากกว่ากันครับ โอ้โห อ่ะถ้าเกิดแบบให้แบงค์พูดนะ
พลูโตครับ
แบงค์ว่าอันนี้ต้องถามคิด เพราะว่าคิดอาจจะเป็นคนอาบน้ำทั้งสองตัว
ใช่
คิดจะเป็นคนอาบน้ำให้เด็กๆ หน้าพี่แบงค์มันยืดยืด คืออะไรอ่ะ
ยืดยืด
ยืดยังไงอะ
อ๋อ นี่ไงคาง พี่เราลองเอาคางเลย ไม่ยืดละ
ไม่ยืดแล้ว ไม่ยืดแล้ว เคยเจอประสบการณ์น้องๆเรียกชื่อไหมคะฮะ
ไม่ไม่ยังครับคุณเจ
เป็นยังไงหรอ ยังไงเรียกแบบพ่อแบงค์เนี่ย
อย่างนั้นก็วิ่งแล้วครับ อย่างนั้นเทียบบ้านวิ่ง
แล้ว ยังไงอะคืออะไรอะมะยังไงคือการที่น้องเรียก เหมือนร้องเรียกอย่างเงี้ยหรอ หืมดูคุณเตเขาแซวนะไม่ได้ยืดเปล่าเหมือนจะอ้วน เขาแสบนะ
เขาตามมาเปิดศึก
เขาแสบนะทุกคนเอาดี เอาดีโทรหาเขาหน่อยดีกว่า ทุกคน โทรเลย เดี๋ยวรอเขารับ ทุกคนครับถ้าเกิดเตเขาไม่รับเราเราจะเปิดคลิปนี้ให้ทุกคนดู มันต้องค้างหน้านี้ เตนั้นดำกว่าใครใจที่จนแทบพาสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาจะดุจดาราดาวดวงไหน เอาจริงเอ้ยขอ10 นาทีนั่งรถอยู่โอ้ยไม่เป็นไรเตดูรูปนี้ไปก่อนเพื่อน เพื่อนดูรูปนี้ไปก่อน มองวน มองวนจ้า มองวนจ้าทุกคน เตมันชอบทำหน้าอย่างเงี้ยแบบมองบนใส่พวกแบงค์อะ แกล้งพี่เตมาก
พี่เต้
ทุกคนมันจะบอกให้นะ
พี่เต้สวยๆบ้างนะ
อ่ะเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
เออใจ
ยิ้มซะหน่อย ให้เขายิ้มสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
เนี่ย
อ่ะ พอเราดูรูปสวยๆไปแล้ว แล้วก็มาดูรูปนี้ต่ออีกรอบนึง เพื่อนผมชื่อเตนะครับ อุปนิสัยส่วนตัวชอบมองบนตลอดเวลา มีคนบอกว่าแฟนแก แฟนกัน นั่นแน่ น่าจะตีกันตายนะครับทุกคน
เนี่ย อ่า
เอ้ยเขาบอกว่าลองเอาโทรศัพท์ดูแล้วตัวเองภาพมันยืดไหนปั้นลองดิ
เนี่ย
เหมือน
อ๋อเหมือนตอนนั้นที่ถ่ายกล้องหน้าแน่เลย
เออ ลองดูหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอลองหน่อย เดี๋ยวไม่ได้ยืดปะ
เอ๊ะก็ไม่นะ ไม่นะ
ไม่ยืดนะอ้วน
ไม่ยืดไม่ยืด เออหน้าพี่ใกล้จอไง
อ๋อ เขาบอกว่าเหมือนมาอวดแฟนมากกว่าพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ดูทำสายตา <laughs> ดูทำตา
อื
ยังไงดีนะ
มยังไงดีนะ
ยังไงดีนะเต ใช่ไหมช่วงนี้มันรู้สึกหน้าแบงค์อ้วนมากเลยอะ หรือว่าแบงค์อ้วนมาอยู่แล้วอะ เขาบอกไม่อ้วนนะแค่หน้าผมมันก็เหมือนกับอ้วนไหม ใช่ครับอายุเท่าคิดครับเพราะว่าเรียนรุ่นเดียวกันมาเลย อ่าแบงค์อยู่หอวังรุ่น42ครับนี่แสดงว่าต้องเป็นรุ่นน้องหอวังแน่เลยใช่ไหมเนี่ยครับ อืม อ๋อมันมีคนถามว่าคาโบนาร่าคิดเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับ
พี่ไม่ได้กินอ่ะเสียใจ
อร่อยมากมาก
วันนั้นเพื่อนงอนเลยนะ กลับมาแต่ว่าปาเพื่อนทำให้กินหน่อยไม่ต้องเลย <laughs> เออได้ยินนะไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยตอนทำให้กินอ่ะไม่อยู่
อ่า
สวัสดีครับ ทุกคนแต่เดี๋ยวแบงค์จะไปแล้วเด้อ เรามาทักทายกันให้หายคิดถึงนะเพราะเราไม่ได้คุยกันนานเลย ทั้งมัฟฟินและพลูโตไม่มีตัวไหนกลัวหมอเลยครับ ลูกๆผมแข็งแกร่ง วันนั้นคิดทำคูเบลล่าอร่อยไหมคะ อร่อยครับ ปั้นบอกว่าอร่อยแต่ว่า
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเบคอนที่พี่คิด
ไม่ไง คือคิดกับพี่อ่ะกินเบคอนไม่เหมือนกัน
อร่อยมาก อ่า อ่าเข้าใจ
คิดชอบกินกรอบพี่ชอบกินนิ่ม
ถูก
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปอัพไอตีน้องบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะปล่อยหลายๆรูปหน่อย ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อครับ มาดูความน่ารักของน้องๆ หนูๆ น้องขี้อ้อนไหม น้องขี้อ้อน โดยเฉพาะเจ้าพลูโต
เดี๋ยว เข้าลูกตัวเองอีกแล้ว ผมนี่ปวดทุกคนฟังนะครับฟังจับดีๆนะครับจับอาการดีๆนะครับเพราะจะเข้าจากคุณโต
ก็ผมบอกแล้วว่าผมเมนพลูโต51 เมนมัฟฟิน49ก็มัน 100% นะให้ผมทำไงอะ
อ่า <laughs> อ๋อเพราะพูโตนี่มีความไทยนะฮะ
พลูโตมาก่อน
เลยได้ 51
พลูโตได้ใจผมไปก่อนแล้วไง
อ่า โอเค
สอนยังไงขอมือได้ คนที่เป็นสอนพลูโตคนแรกน่าจะคิด ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
พี่คิด
คิดเป็นคนสอนพลูโตก่อนเริ่มขอมืออะไรเงี้ยครับ แล้วคิดก็มาสอนพวกแบงค์ว่า เนี่ยให้ทำอย่างนี้เดี๋ยวน้องจะขอมือ น้องจะให้มือเวลากินขนม ก็เลยฝึกมาเรื่อยๆ แต่คนที่เป็นตัวริเริ่มคิดครับ ใครเมนมัฟฟิน
ครับผมดีครับ
เนี่ยครับดูแค่นี้พอครับ
ครับจ้า
ให้ดูแค่นี้พอครับ เพราะเราจะไม่พูดถึงน้องขาสั้น วันนี้เราจะพูดถึงน้องพลูโตก่อน ส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงน้องขาสั้น วันนี้เป็นวันของพลูโต
ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ ทุกคนอย่าคิดว่าพลูโตเป็นหมานะครับ ไม่ได้นะครับพลูโตเป็นแมวนะครับ แต่บางทีพลูโตก็เป็นจิงโจ้ อุ้ยจะ4 ทุ่มแล้วอ่ะ ทุกคนครับเดี๋ยวแบงค์ไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราแบงค์จะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ อย่าลืมนะเข้าไปดูเพจของน้องๆด้วยนะ น้องๆกำลังน่ารักเลย เรามาดูเขาเรียกว่าอะไรนะวิวัฒนาการของน้องๆไปพร้อมๆกัน
ใช่วิวัฒนาการ ของน้องพร้อมๆกัน
เพราะเดี๋ยวมันก็จะอัพเรื่อยๆอัพเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เรามาดูด้วยกันว่าน้องเปลี่ยนไปยังไง โตขึ้นหรือยังไง แต่วันนี้เดี๋ยวแบงค์ไปก่อนนะครับผม ไปแล้วนะจ้าทุกๆคน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
see you นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่